มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
เอ๊ะพอจะมีใครนึกออกไหมว่านี่คือเสียงอะไร ใช่แล้ว เสียงเต้นของหัวใจ เอ๊ะแล้วหัวใจของเราอยู่ตรงไหนนะ
หัวใจอยู่ตรงไหนหรือเปล่า หัวใจอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันเต้น อยู่ตรง อยู่ตรง จะได้ ปุยฝ้าย หัวใจอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันสั่น
หูฟังเหมือนคุณหมอแบบนี้จะช่วยให้เราได้ยินเสียงหัวใจชัดขึ้น
ไหน อืม เร็วไหม ช้า เอ้ย หัวใจมันมันเสียงเหมือนฟ้าแลบเลย เร็วๆเหมือนฟ้าแลบจริงๆด้วย เอาทำอะไรดี หัวใจเต้นเร็วมาก เร็วกว่าเดินเยอะเลยนะ หัวใจเสียงดังแบบตุบตุบตุบเลย ลองจับเวลาซิหนึ่งนาที ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม โห เจ็ดสิบสามครั้งแหน่เร็วมากเลย หัวใจบางครั้งก็เต้นช้า เวลาเหนื่อยหัวใจก็เต้นเร็ว หัวใจเราเต้นตลอดเวลาเลย
แล้วหัวใจของเด็กๆล่ะ เต้นช้าหรือเต้นเร็วตอนไหนบ้างนะ เมื่อเราชวนให้เด็กๆวาดรูปหัวใจ ใช่ เด็กๆทุกคนรู้ว่ารูปหัวใจวาดแบบนี้ คราวนี้ถ้าเด็กๆต้องวาดหัวใจที่เหมือนหัวใจของจริงในตัวเราล่ะ เด็กๆจะวาดออกมาเป็นแบบไหน
เป็นแบบขีดลงมาอย่างนี้แล้วก็โค้งมาอย่างนี้แล้วก็ทำเส้นตรงเหมือนพระจันทร์กลายเป็นอย่างนี้ หัวใจรูปร่างคล้ายๆชมพู่ครับ ซ้ายติดกับปอดครับ ถ้าไม่มีปอดจะหายใจไม่ได้ ตรงนี้สีแดงเพราะข้างในมีเลือด
โอ้ เข้าท่าเหมือนกันนะ แต่จะใกล้เคียงของจริงแค่ไหน เรามีเรื่องท้าทายเด็กๆอีกอย่างหนึ่ง
หัวใจกับปอดแล้วก็เลือด
ชิ้นส่วนเหล่านี้จะประกอบกันได้กลายเป็นหัวใจ สนุกละสิทีนี้ ลงมือกันเถอะ
สีขาวตรงนี้คือกระดูก ตรงนี้ก็คือกระดูกลงไปหมดเลย และตรงนี้คือเนื้อเรา อะไรอ่ะ ตรงนี้มันเหมือนสระน้ำค่ะ โอ้ หลุดหลุด กรรไกรมันคมต้องระวังหน่อยนะครับ
ดูเหมือนว่าถึงแม้เด็กๆจะรู้หน้าตาของหัวใจจริงๆ แต่เด็กๆก็ยังชอบวาดหัวใจแบบนี้อยู่ดี เสียงเต้นตุ๊บๆของหัวใจเราดังอยู่ตลอดเวลาเลย ยิ่งถ้าเราเล่นเหนื่อยๆหัวใจของเราก็เต้นเร็วขึ้น
กว่าเดิมเยอะเลยนะ
หรือบางทีเวลาที่เราตื่นเต้น หัวใจก็เต้นเร็วเหมือนกัน เราชอบวาดรูปหัวใจแบบนี้ แต่หัวใจจริงๆของเราหน้าตาแปลกกว่าที่วาดไว้เยอะเลย ลองฟังเสียงหัวใจของเรากับเพื่อนๆดูสิว่าเป็นจังหวะเดียวกันหรือเปล่า เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกที่ที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ